สวัสดีค่ะ อยู่ในครัว บ้านๆกับยายละออเหมือนเดิมจ้ะ เมนูมื้อนี้ลาบปลาได้อพี่น้อง ลาบปลานิล ซับปลานะ <coughs> ปลานะซับแล้วพี่น้องก็เลยสิมา คั่วเนาะ คั่วให้สุกแล้วค่อยลาบ คั่วให้สุกก่อน กินนำกันเด้อพี่น้อง คั่วสุกแล้วเด้นี่พี่น้อง คั่วสุกแล้วก็เอามาให้เย็นก่อนเนาะ ตอนนี้เขาฮ้อนอยู่ ให้เขาเย็นก่อน ตากไว้ให้เย็นก่อน ช่วงระหว่างรอเพื่อพัก เอ้ย เพื่ออัน ปลาเย็นเนาะพี่น้อง เราก็จะมาหั่น หั่นหอม นี่ก็คือสะระแหน่ สะระแหน่กับผักหอมเปรย์นะพี่น้อง กับใบหอม แต่ซอยผักก็กลิ่นหอมแล้วพี่น้องเอ้ย จะมีหัวหอม งัวก็ซิดกันอยู่นะพ่อ ว่ามีหญ้ากินพี่น้องเอ้ย นี่ เนื้อปลาคั้นเสือมดส้มเลยเด้พี่น้อง น้องภูมิมาคอย ก้อยมีหมด เพิ่นนั่นคั้นเสือ มดไว้นะ นี่ก็คือมะนาว มะนาวยามแล้งก็สิประมาณนี้แหละ เครื่องปรุงก็จะมี พริกป่น พริกป่นพี่น้อง เจอน้อย เจอหลายไม่ได้ เดี๋ยวมันเผ็ด เดี๋ยวค่อยซิมเนาะ แล้วก็ ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว ก็ผงนัว ขาดไม่ได้ น้ำปลา พอก่อน แล้วก็ผักที่เราเตรียมไว้ ผักที่เราเตรียมไว้นะพี่น้อง ใส่ลงไป หอมข้าวคั่วเนาะ หอมบ่จ้ะ หอมไหม หอมไหมข้าวคั่ว แล้วก็ชิมดู แซ่บแล้วจ้ะ พริกอีกจักหน่อยเนาะ มีเผ็ด โอ้ ตาย ขอโทษขออภัย บัดสิกินนะ จั่งบีบมะนาวลงเนาะพี่น้อง บีบมะนาวลง บีบมะนาวลงสดๆ เนื้อปลานั่น เขาคัดหมดส้มเสิร์ฟแล้วเด้พี่น้อง เขาว่าสิก้อย ชิมไหม แซ่บแล้ว ประมาณนี้แหละ พริก แล้วล่ะพี่น้อง เป็นแนวใด เป็นตาแซ่บบ่นี่ เนี่ย กินกะบีบมะนาวลงนะพี่น้องเนาะ มาจ้า มากินนำกันแล้วล่ะ กินนำกันเด้อจ้าเด้อ แซ่บๆ กับข้าวเหนียวร้อนๆ แซ่บๆ คลิปนี้กะลาบปลาเนาะจ้ะ ลาบปลานิล ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อให้ทำคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย